สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ เราจะมา เล่นเกม banished กัน อันนี้คือเป็น part ที่ สอง ต่อจาก part แรกนะครับ ดูว่าเออ คราวนี้เราจะดูว่าโหมด hard เนี่ย ในโหมดโหมดยากขึ้นมาอีกเนี่ยที่ ในเกม ในเกมเนี้ยมันไม่มี จะไม่มีเอ่อ seed เมล็ดพันธุ์มาให้มาก่อน ก็คือ <coughs> ก็คือในการเล่นโหมด hard เนี่ยเราก็จะต้อง เอ่อ ใช้วิธี เอ่อ หาไอตัวอาหารป่า แล้วก็ hunting ตกปลา ก็คือแรกๆเราจะทำฟาร์มหรือทำไอ้พวกไอ้สามอันแรกนี้ไม่ได้ เราทำสามอันหลังได้ ก็ อันนี้เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่ง อันนี้ครับ map อันนี้คือ starting condition โหมด hard โหมด hard จะมาจะ วิธีการเล่นโหมด hard เนี่ย ขั้นแรกเลยเราจะต้องต้องสร้างไอ้ตัว gathering ก่อน อันอันนี้ก็คือเป็นใจกลางเมือง ตอนแรกผมไอ้ตัวรถตัวรถเข็นอันแรกมันอยู่ตรงนี้ แถวนี้ แล้วตอนช่วงตรงนี้เป็นป่าเยอะแยะไปหมดเลย ผมผมก็ผมก็เลยมาสร้าง gathering ก่อน แล้วตัว ในการเล่นโหมด hard เนี่ยตัว ตัวบ้านตัวบ้านแรกๆอ่ะสมมุติว่า เอ่อสมมุติว่า ตัว gathering ไอตัวเก็บอาหารป่าเนี่ยเรามาอยู่เราอยู่ตรงนี้ บ้านเราเนี่ยจะต้องอยู่ ชิดๆกันเลยแล้วก็ไอตัว storage barn เนี่ยจะต้องอยู่ชิดๆกัน ถ้าเกิดเป็นเป็นกรณีที่ที่ เราห่าง ตัวบ้านเราเนี่ยสมมติว่าแรกๆเราไอ้รถเข็นรถเข็นเราอะ มันอยู่ตรงนี้อยู่ประมาณนี้อยู่ไกลๆไกลมากๆอะแล้วมันก็ต้องเดินไปเดินมาใช่ปะ คือเราเราก็ ให้มาสร้าง storage barn ตรงนี้เลยแล้วก็กดพอไอตัว อาหารตรงรถเข็นใกล้ๆหมดเราก็สั่งสั่ง remove ใช้คำสั่ง remove structure เอา remove remove รถเข็นตรงนี้ออกออกไปเลยอันนี้อันนี้สมมุตินะครับว่าตรงนี้มีรถเข็นอยู่ในการเริ่มเริ่ม เริ่มแรกเมือง แล้วก็ ในส่วนของ ในมาตอนแรกเนี่ย คุณจะยังสร้างบ้าน stone house ไม่ได้เพราะว่าจะใช้ทรัพยากรเยอะๆมาก คือข้อแตกต่างของ stone house กับ wood ไอ้บ้านไม้กับบ้านหินเนี่ย มันจะต่างกันที่ อัตราการใช้ฟืนเขาบอกว่าอัตราการใช้ฟืนเนี่ย ตัวบ้านตัวบ้านหินน่ะจะประหยัดกว่าสี่เท่า เพราะฉะนั้นในการเล่นถ้าถ้าคุณเล่น ต้องการเล่นแบบให้มันมี trade ให้มันสามารถจะ มีเรือมีเรือสำเภาสามารถจะซื้อขาย ซื้อขายกันได้เนี่ย ซึ่ง ทุกๆทุกๆไอเรือสินค้าเนี่ย เขาจะรับ เอ่อ ก็คือ เรือสินค้าเนี่ยบางอย่างเขาจะไม่รับ trade เนี่ยเห็นไหมครับ ไอ้พวกข้างล่างเนี่ยไอ้เรือลำนี้มันไม่ยอม trade ก็ แต่ว่าเรือทุกลำเนี่ย ก็จะ trade trade firewood ได้หมด คือ trade ฟืนได้หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คือผลิตฟืนไว้ขายดีกว่าแล้วก็มีอาหารอะไร ที่เหลือเหลือ เหลือเยอะเกินโดย ดูได้จากการดูสร้าง town hall ขึ้นมาก่อนแล้วก็ดูว่า เอ่อ inventory ตอนนั้นเนี่ยมีอะไรบ้าง ตอนนี้ถ้าผมมี corn เหลือเยอะ สี่พัน กว่าเนี่ยผมก็สามารถจะ stock corn ได้ หรือมีอันเนี้ยหรือหรือทำเอ่อ venison เนี่ย มันมีค่าสามหน่วยสาม สามบาทต่อหนึ่งหน่วย เราก็สามารถจะสร้าง hunter ขึ้นมาเยอะสร้างพวกนักล่าสัตว์ขึ้นมาเยอะแล้วก็ เอา venison ไป trade เพื่อเอาเมล็ดพันธุ์อันแรกขึ้นมาได้ ส่วนเมืองอันนี้เป็นเวอร์ชันที่ผมสร้างใหม่เพราะว่าเอ่ออันตัวเก่าเนี่ยเวลาที่เคยบอกมันเวลาถ้ามันโดนไฟเนี่ยมันจะโดนไฟ หายไปหมดเลย คือ อันนี้ก็เลยพยายามจะสร้างสมมติอันนี้เดี๋ยวดูนะอันนี้ เอ่อตลาดอยู่ไหน ตลาดอยู่นี่ มันดูนะครับเมืองผมก็จะพยายามสร้างห่างๆโดยมีฟาร์มกั้นไว้อยู่อันนี้ก็แบบเป็นเป็นหมู่บ้านเป็นคลัสเตอร์บ้าน นี่ครับก็คือจะมีอะไรฟาร์มมากั้นไว้ไม่ให้ มันโดนไฟไหม้ไปหมด อืม ก็ แต่ถ้าเวลามันเกิดไฟไหม้เนี่ย ถ้าเวลาสมมติสมมติสมมติว่าอย่างอย่างเขาอย่างอย่างเมื่อ สองสามฤดูกาลก่อนที่ บ้านหลังนี้มันถูกไฟไหม้แล้วมันก็ลาม พอมันลามไปมันก็จะจะหมด เนี่ยมันก็จะกินได้แค่นี้ เพราะว่ามันมีฟาร์มกั้นไว้อยู่แต่ถ้าเราไม่ มีฟาร์มกั้นไว้เลยเนี่ย มันก็จะจะลามไปหมดเลยอย่างอันก่อนที่ผมสร้างชิดๆกันมากๆมันประหยัดพื้นที่ก็จริงแต่ว่า มัน พอถ้าโดนไฟไหม้ก็คือเลิกเลิกเล่นเลยอะไรประมาณนี้ หรือถ้าโดนไฟไหม้จริงๆนะครับอย่างอย่างถ้าอันนี้มันยังโชคดีที่ว่ามันยังอยู่ใกล้น้ำมันมันก็ยังมีคนมาดับไฟได้ แต่ถ้ามันมันมาอยู่ตรงนี้มันมาอยู่อาจจะไหม้ตรงนี้ เรา วิธีวิธีการเล่นคือให้เรา stop slow ไว้ก่อนหรือ stop ไว้เลย แล้วก็ แล้วก็มากดตรงนี้นะครับ กด priority priority แล้วก็เราก็ลาก priority ตรงนี้ สมมติว่าหลังหลังนี้หลังนี้โดนไฟไหม้เราก็ลาก priority แล้วก็ สมมุติว่า เรายังมีคำสั่งให้ให้มันไปเก็บ สมมุติว่า เราเราเรายังให้มันให้มันเก็บแบบว่าเก็บหินอยู่อะไรเงี้ย ซึ่งไอ้คำสั่งเก็บหินนี้มันยังไม่เสร็จเงี้ย ก็คือให้เรากด cancel มาให้หมดตอนช่วงเวลาไฟไหม้ แล้วก็มากดใช้คำสั่ง priority เนี่ยนะครับ increase increase priority มาลากตรงจุดนี้ แล้วเดี๋ยวมันก็จะมีคนเยอะแยะเลยมาดับมาช่วยดับไฟ โดยที่ เอ่อเอาเอาพวก builder อะไรพวกนี้เอาเอาออกไปให้หมดให้ให้ให้เหลือพวก labor ให้เยอะๆให้เยอะๆ แล้วก็มีกิจกรรมอะไรที่ยังไม่ได้ทำแล้วก็แคนแคน พวกเก็บฟืนไอ้พวกตัดไม้แบบว่าที่ใช้คำสั่ง ที่ใช้คำสั่งพวกพวก gather พวกนี้ก็คือต้อง cancel เอาไว้หมด แล้วทีนี้มันจะดับไฟได้ทัน นะครับ ก็ เดี๋ยวถ้าเราลองเล่นไปเรื่อยๆเนี่ย เราลองเล่นไปเรื่อยๆเนี่ย ในพอถึงช่วงที่เราทำฟาร์ม ลองดูนะครับ อันอันนี้ฟาร์ม เอ่อ ฟาร์มขนาด เท่าไหร่ เก้าคูณสิบสอง เก้าคูณสองก็ร้อยแปด ร้อยแปดหน่วยร้อยแปดหน่วยนี่ใช้ใช้คนคนเดียว ใช้คนคนเดียวเก็บได้เจ็ดร้อยห้าหก แต่ถ้าเก็บสองคนอันนี้น่าจะได้ประมาณ ก็ ก็เกือบเกือบครบ โดนอะไร คือที่จะบอกว่า อย่างมุติว่าถ้าฟาร์มฟาร์มคือ ฟาร์มอันไหนเนี่ยที่ขนาดไม่เกิน เอ่อขนาดไม่เกินแปดสิบหน่วยเนี่ย มันใช้เก็บคนคนเดียวก็พอ แต่ถ้าบางอันที่แบบว่ามันไกลๆจากบ้านวิธีดูก็คือ ใช้คำสั่ง pass กดดูว่าฟาร์มอันเนี้ย อย่างถ้าบางอันมันมาอันอันนี้คือมันนี่สร้างไว้ค่อนข้างดีแล้วคือมันเริ่ม stable แล้วมันก็ มาทำงานใกล้ วิธีที่ดูครับคือให้ดูว่าช่วงไหนการทำฟาร์มเนี่ย อันไหนที่ไม่ได้ประสิทธิภาพก็คือในช่วงช่วง late autumn เนี่ยเขายังยังเก็บไม่เสร็จไอ้แปลงนั้นยังเก็บไม่เสร็จ เนี่ยเนี่ยอย่างอันเนี้ยอันอันนี้ก็ถือว่าไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อยจะ work แล้ว เนี่ยครับเห็นไหมเห็นไหมครับฟาร์มอื่นจะเก็บเก็บหมดละ แต่ว่าเดี๋ยวฟาร์มนี้ยังเก็บไม่เสร็จจริงๆจริงๆอันนี้ถ้าถ้าใช้สองคนเนี่ยจะสามารถจะเก็บเสร็จได้ ก็ไม่น่าจะมีปัญหา อันนี้ก็ขี้เกียจเพิ่มคน <laughs> นี่ครับมี firewood สำรองเอาไว้ สี่พัน กว่าก็เต็มเต็มก็เอาไว้ trade กับ เอาไว้ซื้อเมล็ดพันธุ์หรือ เก็บ ซื้ออาหารเพราะอาหารนี่ก็ผมก็พอดีพอดีเลย แล้วก็มีเอ่อ เดี๋ยวดูดูเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าพอเข้าพอเข้าคือพอเข้า late late autumn เนี่ย ทุกแปลงอ่ะเราเราจะต้องเก็บเสร็จหมดแล้ว เพราะถ้าไม่งั้น พอเข้า winter มันก็จะเสียหายอย่างรวดเร็ว เดี๋ยวผมมีสร้าง herb เอาไว้เดี๋ยวขอไปดูกัน โอ้ยอันนี้ forest ไม่คัด ตรงส่วนนี้ผมจะมีไว้เก็บสมุนไพรไว้อย่างเดียว ตะกี้สร้างไว้แล้วลืม อืม ซึ่งในเอ่อในส่วนของสมุนสมุนไพรเนี่ย หลังๆมันเก็บได้น้อยมากไม่รู้เป็นเพราะอะไรแต่ผมก็คือจะลองสร้างให้ป่ามาเต็มๆแล้วก็ไอ้ตรงนี้ก็คือมีหน้าที่แค่ปลูก ทิ้งไว้คนเดียวแล้วก็ปลูกอย่างเดียว คือคือตรงนี้ครับเอ่อมีอีกทริคหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญก็คืออย่างสมมติว่าถ้าเราสร้างส่วนที่ไกลๆออกไกลปืนเที่ยงออกไป มากๆเนี่ยอย่างอย่างจุดอย่างจุดตรงเนี้ยมันจะไกลจากเมืองมาก คนพวกนี้ก็จะไม่ค่อยได้ไปไหนหรอกเขาก็จะอยู่ตรงเนี้ย แล้วถ้าคือเราสร้างอะไรสร้างบ้านตรงเนี้ยเราควรจะสร้างให้ ให้ว่าพอดีพอดีกับ พอดีพอดีกับจุดจุดนั้น อย่างสมมติว่าตรงตรงนี้คือเราต้องดูเลยอย่างอย่างบ้านบ้านหนึ่งเนี่ยเราอนุมานว่ามันมีสองคน อยู่ได้มีคนทำงานได้สองคน อย่างนี้มีสี่คนก็คือเราพื้นที่ทำงานตรงเนี้ย เราก็จะจะจะจำกัดไว้ที่สี่คนอย่างอันเนี้ยสอง หนึ่งหนึ่ง ก็คือสี่สี่พอดี แล้วมันจะไม่มี labor นะครับ ก็คือ เพราะว่าเวลาที่ที่มันมีถ้ามันมีบ้านพวกพวกพวกอยู่ริมริมอยู่ขอบขอบอย่างเงี้ย อย่างอันเนี้ยที่ผมสร้างไว้สามแต่อันนี้มันมีโรงพยาบาลด้วย อันนี้น่าจะพอพอดีพอดีกับมันละ ก็คือก็คือพยายามอย่าให้บ้านริมริมพวกเนี้ยเขาเขามี labor เพราะว่า พอเขามี labor เนี่ย แล้วเวลาเราสั่งไปเก็บหินน่ะ อืม เออ เพราะว่าเวลาที่เขาที่แบบที่มันเป็น labor แล้วอยู่แบบอยู่ไกลๆมากๆเนี่ย เวลาเราสมมติว่า ผมไปสั่งเก็บหินตรงนี้ จากจุดนี้ แล้วมันก็ต้องเดินมาจากตรงนี้ หรือเดินจากตรงนี้แล้วมันก็ส่วนใหญ่ก็จะหิวตายแล้วมันก็จะหิวตายอยู่ตลอดเวลาแบบว่า เพราะว่าเราเราไปสร้างบ้านไว้เกิน เพราะฉะนั้นคือการมี labor หรือ builder คือเราสร้างสามารถจะสร้างบ้านเกินได้ ในในส่วนของใจกลางเมือง เพราะพวกนี้มันก็จะเดินเร็วกว่า แต่ว่าอย่างถ้าเราไปออกไปไกลๆมากๆอย่างจุดจุดเนี้ย ถ้าเราสร้างบ้านไว้แล้วมี labor เกิน หรือมี labor เยอะๆเนี่ย แล้วเราสั่งไปเก็บทรัพยากรกดแบบบางทีช่วงขาดหินหนักๆต้องเดินไปกวาดหินอะไรเงี้ย มันก็ ตายฟรีเป็นประชากรเรา ครับ อืม ส่วนตรงนี้ไม่มีอะไรครับผมอยากทำเป็นเอ่อเป็นตลาดน้ำเฉยๆลองให้ตลาดมันติดน้ำดูบ้างแล้วก็มีสะพานเยอะๆดูว่ามันน่าจะเป็นยังไง นั้นวิธีการเล่น banished เอ่อถ้าเราเราใจเย็นๆเนี่ยค่อยๆสร้างไปเรื่อยๆ แล้วก็ไม่ไม่ ถ้าทรัพยากรเราไม่เหลือล้นจริงๆ เราไม่รับ nomad เข้ามาเนี่ยแล้วก็ ก็สามารถจะเล่นได้เรื่อยๆ คือเมืองมันก็จะ sustain แบบเขาเรียกเขาเรียกอะไรแบบอยู่ได้แบบยั่งยืน ก็สิ่งที่สำคัญคือถ้าเรามี barn ไอตัว storage ตัวเก็บตัวเก็บพวกพืชพันธุ์เนี่ย storage barn คือ เอ่อเราควรจะสร้างถึงแม้ว่าบางทีมันจะมันจะใกล้ตลาดอะไรเงี้ย แต่ว่า มีกระจายกระจายไว้หน่อยก็ดี เพราะว่าส่วนไหนมันบางที่มันจะเต็ม ช่วงที่อาหารเต็ม พออาหารเต็มแล้วแบบมันก็จะไม่มาเก็บตรงนี้ มันก็จะเดินไปเก็บที่ไกลๆ เพราะฉะนั้นถ้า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 เราไม่ค่อยมี storage barn เนี่ย สมมุติว่าไอสมมุติว่า ตรงหน่วยนี้หน่วย storage barn นี้กับหน่วยนี้ไม่มีสามหน่วยนี้ตรงกลางไม่มี เรามีแค่ซ้ายกับขวา เวลาอันนี้เต็มเนี่ยมันก็ต้องเดินไปเก็บตรงนี้เลย ครับมันมันก็เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยการสร้าง storage barn ในพื้นที่เหลือๆไว้เนี่ยก็ถือว่า ใช้ได้เหมือนกัน เพราะว่าอาหารอาหารเราจะต้อง มีเผื่อไว้สำรองไว้อย่างน้อยต้องเป็นหมื่นหน่วย พอเวลาคนเราเริ่มเริ่มเยอะ ครับในส่วนของ part ที่สองนี่ก็จะมีเท่านี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ